วัตถุดิบตัวแรกก็คือถั่วเขียวกับถั่วเขียวนะคะ ในเมื่อจะทำขนมหวานวัสดุเพราะฉะนั้นวัตถุดิบตัวต่อไปก็ต้องเป็นน้ำตาลน้ำตาลค่ะทุกคน วันนี้พี่จอยพาทุกคนมาซื้อในซุปเปอร์แค่แค่บ้านค่ะทุกคนค่ะซื้อเซตออกมาฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาเทมาเที่ยวจุ่มจ้ำจุ่มจ้ำเลยค่ะทุกคนค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรมันไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคในการทำเมนูนี้ค่ะทุกคนค่ะเริ่มต้นด้วยการเอาถั่วเขียวมาล้างกับทุกคนค่ะมีคนมาช่วยล้างด้วยวันนี้ลูกสาวกับลูกสาวล้างให้บ่อยๆให้ไล่ๆเที่ยวกับทุกคนค่ะเหม็นในจมคือดีเหม็นในลอยขึ้นมาไม่ดีไม่ดีแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำพันนี้พันนี้นะคะทุกคนขั้นตอนต่อมาพี่เจ้าก็เอาน้ำใส่หม้อนะคะทุกคนค่ะไม่ต้องให้เยอะมากมายเอาแค่นี้พอแล้วก็พอมันเริ่มร้อนก็ใส่ถั่วเขียวลงไป เอาถั่วเขียวใส่ลงไป